สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับรถบ้านดีพร้อมนะอันนี้นะคะก็เตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะ จากเรามีโปรโมชั่นเนาะจากทางหน้าเพจของเราอยู่แล้วนะคะ ก็คือลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่ซื้อช่วงนี้นะคะ ก็รับส่วนลดไปเลยทันทีนะคะ 20,000 บาทนะคะ อย่างเช่นคันนี้นะ วันนี้นะคะก็นำมาเสนอนะคะเป็น Honda City นะ Honda City ตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 นะคะ ตัว S เป็นรถปี 2017 นะคะ คุณลูกค้าค่ะอ่ะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูรอบๆตัว รถกันก่อนเลยดีกว่านะ อันนี้รถเพิ่งเข้านะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ ใหม่มากๆ รอบคันนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ เป็นล้อกระทะนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ เจ้าซิตี้ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าราคาพิเศษนะคะ ฉลองโปรโมชั่นตรุษจีนแน่นอนนะคะอ่ะ ดูรอบๆตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นด้านหลังนะคะ ตัวนี้น้ำมันล้วนนะคะ รถไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะภายในนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะอ่ะเดี๋ยวดูทางด้านหน้านะคะ อ่ะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะก็ มีวิทยุให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวแอร์ใช้มือบิดเอานะคะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ก็คือจะยังไม่มีมัลติฟังก์ชันนะคะ ไมเลจนะคะ วิ่งมาที่ 70,900 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะผ้านะคะ เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเรานะคะ อันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตัวนี้อยากจะมาดูรถอยากมาทดลองขับมาได้นะคะ ที่รถบ้านดีพร้อมของเรานะคะ ร้านอยู่ที่สวนหลวงร.9นะคะ ระหว่างซอย 38 กับ 40 ค่ะ เปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าส่วนลด 20,000 ไม่พอนะคะ ขับฟรีอีก 45 วันนะ ยังไงก็คือฝากเจ้าซิตี้คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ราคานะคะจากในคลิปนี้นะคะอยู่ที่ 429,000 บาทนะคะ ฟรีทุกอย่างออกรถใช้เงินแค่ 1,000 บาทจบนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือฝากไว้เนาะหน้าร้านของเรานะคะ เปิดให้บริการทุกวันเลยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ